นอกจากนี้นะคะ โปรแกรมยังมีคำสั่ง ที่ให้เราใช้ในการแทรกโค้ดนะคะ ภาษาต่างๆ ลงไปในเว็บเพจได้ง่ายๆ วิธีหนึ่งก็คือให้เลือกเมนู Insert นะคะ แล้วเลือกคำสั่ง Tag หรือกด Ctrl E จะปรากฏ Dialog Box ที่ชื่อว่า Tag Chooser นะคะ Tag Chooser ตรงนี้เราจะมาเลือกนะคะว่าเราจะแทรกแท็กประเภทไหน ซึ่งเขาจะมีนะคะ เอช ที เอ็ม แอล Tag ให้คุณเลือกนะคะ มี ซี เอฟ เอ็ม แอล Tags นะคะ ซี เอฟ เอ็ม แอล ก็คือเป็นภาษาของ ColdFusion นะคะ แล้วก็จะมีพวก เอ เอส พี ดอท เน็ต มี เจ เอส พี นะคะ มี เอ เอส พี ธรรมดา แล้วก็มีภาษา พี เอช พี ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะแทรกแท็กนะคะ หรือภาษาสคริปต์ต่างๆ เหล่านี้ลงไปในเว็บเพจได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะแทรกนะคะเอ่อ เอช ที เอ็ม แอล tag ลงไป เมื่อเราคลิกที่ เอช ที เอ็ม แอล tag นี้ เขาจะแบ่งกลุ่มของแท็กไว้ให้เราหลายกลุ่ม โดยการคลิกในแต่ละกลุ่มตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับโครงสร้าง อันนี้เกี่ยวกับโครงสร้างนะคะของเว็บเพจ อันนี้เป็นแท็ก element page element ทั่วๆไปนะคำสั่งตีเส้นนะคะ ใส่รูป ใส่ layer อะไรต่างๆ อันนี้คำสั่งในการจัดรูปแบบนะคะคำสั่งเกี่ยวกับ list ต่างๆ คำสั่งเกี่ยวกับฟอร์ม จะเห็นว่านี่แท็กของแต่ละตัวจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเราเลือกนะคะ คลิกเขาจะอธิบายแท็ก การทำงานของแท็กและรูปแบบของแท็กไว้ข้างล่าง ตรงนี้เราสามารถที่จะดูรูปแบบได้ว่าหน้าตาของแท็กแต่ละตัวเป็นยังไง อย่างแท็ก table เห็นไหมคะ นะคะ แท็ก table นี้ อันนี้คือ table ธรรมดานะคะ table layout มีการใส่แคปชั่นใส่ตารางอะไรต่างๆ เห็นไหมคะ ก็จะบอกว่าแท็ก table นะคะ เมื่อเราคลิกเลือกมันจะเป็นแบบนี้ คุณก็คลิกเลือกขอโทษค่ะเลือกแท็กที่คุณต้องการ แล้วก็มาคลิกที่แท็กทางด้านขวามือตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วคลิกที่ปุ่ม insert เมื่อคลิกที่ปุ่ม insert ปุ๊บนะคะ เขาจะให้คุณกำหนด attribute ขอโทษค่ะกำหนด property แล้วก็ attribute ของ property ภายใน dialog box ที่ชื่อว่า tag editor นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องคีย์เลยค่ะ คุณไม่ต้องเรียนรู้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล เลยแต่คุณสามารถที่จะเลือกที่จะใส่นะคะ แท็กในการทำงานต่างๆ ได้สมมติว่าเราจะเลือก background image เป็นรูปภาพ แล้วก็ไปลองเลือกรูปดูสักรูปหนึ่งนะคะ โอเค background color สีอะไรก็เลือกมาสีหนึ่ง text color สีอะไร link color เมื่อมีข้อความเป็น high link hyperlink ให้เป็นสีอะไร ลิงก์ที่เคยคลิกแล้วให้เป็นสีหนึ่ง ลิงก์ที่กำลังเลือกก็ให้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคและคลิกที่ปุ่ม close นะคะ จากนั้นกลับไปดูนะคะที่ เว็บเพจของคุณเห็นไหมคะ คุณจะได้แท็ก body มายาวเหยียดเลยนะคะ นี่คือ โค้ดที่คุณไปเลือกใส่จาก Tag Chooser นะคะ ก็คือเขาจะนำมาใส่ลงไปในเว็บเพจให้เรียบร้อย จริงๆแท็ก body เนี่ยเราต้องคัดมันต้องอยู่ข้างบนนะคะ มันต้องอยู่ตรงนี้ ต้องให้แทนที่แท็กเดิมตรงนี้ แล้วก็ไปดูที่ดีไซน์เห็นไหมคะ รูปแบบที่เราเลือกจาก Tag Chooser นะคะ ก็คือจะกลายเป็นโค้ด ในบรรทัดนี้โดยอัตโนมัติ นี่วิธีการใส่โค้ดวิธีหนึ่งนะคะ